ต่อไปนะคะจะเป็นการหาตำแหน่งของข้อมูลนะคะแบบเปอร์เซ็นไทล์นะคะเปอร์เซ็นไทล์เนี่ยคือการแบ่งข้อมูลออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนนะคะก่อนอื่นเลยเราจะไปดูจากตัวอย่างนี้นะคะตัวอย่างนี้บอกว่าจากข้อมูลที่กำหนดให้เนี่ยให้เรานะคะหา พี สิบห้า นะคะทบทวนตำแหน่งของอ่า เปอร์เซ็นไทล์นะคะ ตำแหน่งของ คิว อาร์ ใดๆเอ้ยขออภัยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูการหาตำแหน่งของข้อมูลนะคะในแบบของเปอร์เซ็นไทล์นะคะเปอร์เซ็นไทล์เนี่ยเป็นการแบ่งข้อมูลออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนนะคะซึ่งจากโจทย์ที่ให้มาเนี่ยบอกว่าจากข้อมูลที่กำหนดให้ให้เราหา พี สิบห้า นะคะก่อนอื่นเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะก็จะได้ดังนี้นะคะทบทวนการทบทวนสูตรในการหาตำแหน่งของเปอร์เซ็นไทล์นะคะตำแหน่งของ พี อาร์ ใดๆนะคะจะหาได้จาก R คูณกับ n บวกหนึ่งนะคะส่วนด้วยหนึ่งร้อย ดังนั้นถ้าเราต้องการหา พี สิบห้า นะคะเราก็จะไปหาตำแหน่งของ พี สิบห้า กันนะคะตำแหน่งของ พี สิบห้า ก็จะหาได้จาก สิบห้า คูณกับ n นะคะ n ของเราคือ สิบเอ็ด นะคะ ไปบวกด้วย หนึ่ง นะคะและส่วน หนึ่งร้อยดังนั้นเราจะได้ว่ามันคือ สิบห้า คูณกับ สิบสอง นะคะส่วนด้วย หนึ่งร้อย คำนวณหาเนาะเอา สิบห้า คูณด้วย สิบสอง นะคะแล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย เราจะพบว่าเราจะได้ตำแหน่งของ พี สิบห้า ออกมาเป็น หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะคะได้ หนึ่งจุดแปด ก็หมายความว่าอยู่ระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองนั่นเองเราก็จะไปดูที่ข้อมูลของเราตำแหน่งที่หนึ่งคือ เก้าสิบสี่ ตำแหน่งที่สองคือ เก้าสิบห้า นะคะ ดังนั้นนะคะจาก พี สิบห้า ของเรานะคะก็จะหาได้จากการเอาตำแหน่งที่หนึ่งไปบวกด้วยตำแหน่งที่เพิ่ม แล้วก็คูณด้วยผลต่าง ตำแหน่งที่หนึ่งของเราก็คือ เก้าสิบสี่ บวกด้วยตำแหน่งที่เพิ่มนะคะเราหาได้ หนึ่งจุดแปด แสดงว่าเขาบวกมา ศูนย์จุดแปด นั่นเอง แทนตำแหน่งที่เพิ่มเป็น ศูนย์จุดแปด แล้วก็คูณด้วยผลต่างก็คือเอา เก้าสิบห้า ลบ เก้าสิบสี่ ดังนั้นนะคะเราจะได้เป็น เก้าสิบสี่ บวกกับ ศูนย์จุดแปด คูณด้วยหนึ่ง ซึ่ง ศูนย์จุดแปด คูณด้วยหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดแปด ดังนั้น พี สิบห้า ของเรานะคะก็คือ เก้าสิบสี่จุดแปด นั่นเองค่ะ ข้อมูลชุดหนึ่งนะคะประกอบไปด้วยข้อมูลดังนี้นะคะโจทย์บอกว่าให้หา พี ยี่สิบห้า ลบ พี สิบ นะคะอันดับแรกนับจำนวนข้อมูลก่อนเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะข้อมูลมีเก้าดังนั้นข้อนี้ n เท่ากับเก้า จากนั้นทำการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะก็จะได้ดังนี้นะ อันดับแรกนะคะเราจะไปหา พี ยี่สิบห้า ก่อนเลยนะคะเริ่มจากตำแหน่งของ พี ยี่สิบห้า นะคะก็คือเอา ยี่สิบห้า ไปคูณด้วย n ก็คือ เก้า บวก หนึ่ง นะคะ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย จะได้ว่าเท่ากับ ยี่สิบห้า คูณกับ สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คำนวณออกมานะคะ นำ ยี่สิบห้า คูณกับ สิบ นะคะหารด้วย หนึ่งร้อย จะพบว่าข้อมูลของเราออกมาได้เป็น สองจุดห้า นั่นเองแสดงว่าข้อมูลจะอยู่ระหว่างตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่สามนะคะกลับไปดูที่ข้อมูลของเรานะคะตำแหน่งที่สองเป็น สิบเก้า ตำแหน่งที่สามเป็น สามสิบหก ดังนั้นเราจะได้ว่า พี ยี่สิบห้า นะคะ เราจะต้องนำตำแหน่งที่สองไปบวกด้วยตำแหน่งที่เพิ่ม แล้วคูณด้วยผลต่าง แทนค่านะคะ ตำแหน่งที่สองเป็น สิบเก้า ตำแหน่งที่เพิ่มเราหาได้ สองจุดห้า แสดงว่าบวกมา ศูนย์จุดห้า นั่นเอง แทนค่าลงไปนะคะ ศูนย์จุดห้า คูณด้วยผลต่างก็คือเอา สามสิบหก ลบด้วย สิบเก้า นั่นเอง จะได้เป็น สิบเก้า นะคะ บวกกับ ศูนย์จุดห้า นะคะ คูณด้วย สามสิบหก ลบ สิบเก้า นะคะ สามสิบหก ลบ สิบเก้า มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ จากนั้นนำ สิบเจ็ด นะไปคูณด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะ จะได้ว่ามันคือ แปดจุดห้า ดังนั้นให้นำ สิบเก้า นะคะ ไปบวกด้วย แปดจุดห้า จะได้ว่าข้อนี้เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นั่นเองนะคะ ดังนั้น P ยี่สิบห้า จะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไป เราจะไปหา P สิบ นะคะ เริ่มจากตำแหน่งของ P สิบ ก่อนเลย ตำแหน่งของ P สิบ ก็หาได้จาก สิบ นะคะ คูณกับ เก้า บวก หนึ่ง นะคะ ส่วนด้วยร้อย กลายเป็น สิบ คูณกับ เก้า บวก หนึ่ง ก็คือ สิบ นะคะ ส่วนด้วยร้อย กลายเป็น หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่ง นั่นเอง แสดงว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ เราก็จะไปดูข้อมูลของเราว่าตำแหน่งที่หนึ่งของเรามีค่าเท่ากับ สิบสี่ เนาะ ดังนั้น เราก็จะได้ P สิบ เนี่ยเท่ากับ สิบสี่ เลยนะคะ จากนั้นโจทย์บอกว่าให้เอา P ยี่สิบห้า ไปลบด้วย P สิบ นะคะ ดังนั้น เราก็จะนำ P ยี่สิบห้า กับ P สิบ มาลบกันนะ ดังนั้นค่ะ P ยี่สิบห้า นะคะ ลบ P สิบ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ลบ สิบสี่ นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสามจุดห้า นั่นเองค่ะ